สวัสดีค่ะ หมอนินจากช่อง Lanin Cha4289 พบกับการดูดวงความรักทั้ง เจ็ด วัน ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนเข้าไปดูคลิปกดแชร์เป็นค่าครูให้หมอนินด้วยนะคะ คลิปนี้ขอกดถูกใจแค่ สาม กดถูกใจก็พอ หมอนินจะมีการไลฟ์สดนะคะ ถ้าใครยังไม่ทราบ แจ้งไว้ตรงนี้เลยเผื่อใครไม่ยอมฟังท้ายคลิป เพราะท้ายคลิปจะมีการแจกแจงอะไรหลายๆอย่างให้ฟังอยู่ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ความรักของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ให้น้ำหนักไปกับคนที่มีคนรักคู่ครอง คนคบ คนคุยที่ชัดเจน ส่วนคนโสดเหมือนเดิมค่ะ หมอจัดไว้ให้ท้ายคลิป ท่านใดที่ไม่อยากฟังคำบรรยายไพ่ให้กดข้ามไปท้ายคลิปได้เลย ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของชาววันพฤหัสบดีขึ้นเด็กถือดาบ ตอนนี้อารมณ์ความรู้สึกของคนวันพฤหัสเหมือนระแวงอะไรบางอย่าง กำลังเขาเรียกว่าค่อนข้างระมัดระวังตัวไม่ค่อยไว้วางใจสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เหมือนมีความกังวลอยู่อะ คุณต้องการทำความถูกต้องให้เกิดขึ้นอะ ไม่ทราบว่าจะมีงานเลี้ยงงานแต่งอะไรเกิดขึ้นไหม เพราะมี The Justice มาเจอสองถ้วยด้วย มี The Devil ด้วย มี The Lover ด้วย นั่นแสดงว่ามันเหมือนกำลังจะมีงานสำคัญ มีเรื่องราวสำคัญเกิดขึ้นกับคู่ของคุณนะคะ รอบนี้เป็นข่าวดีนะ บอกไว้ตรงนี้เลย คุณกำลังรอฟังข่าวอะไรจากใครบางคน บางทีการทวงถามขอความชัดเจน จากฝั่งคู่รักคู่ครองของคุณค่อนข้างโดดเด่น ข่าวนั้นอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเรื่องค่าใช้จ่ายก็เป็นได้นะคะ มาดูฝั่งคู่รักคู่ครองขึ้นสองถ้วย ในฝั่งคู่รักคู่ครองเนี่ย อารมณ์ความรู้สึกของเขาอะคนละแบบกับคุณเลย คุณเหมือนระแวงไม่ไว้วางใจสถานการณ์ ดูตะขั้นตะคอ ดูกังวล ดูลุกลี้ลุกลน แต่ขณะที่เขาเขามีความค่อนข้างมีความพร้อม คู่นี้สำหรับคนวันพฤหัสบดีมันตีซึมออกมาในข่าวดีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนดราม่ามันมีเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง เอาไว้เป็นอีกเลเวลหนึ่ง คู่นี้ถ้ามีข่าวดีอะไร ฝั่งคู่รักคู่ครองเขาเตรียมความพร้อมแล้วเขามีเรื่องต้องตัดสินใจอาจจะต้องในรูปแบบของการข่าวดีใดๆก็ตามในรูปแบบของการตัดสินใจของเขา เขากำลังเลือกว่ามันควรจะเป็นฝั่งไหนซ้ายขวา และเขาตัดสินใจเลือก นั่นก็คือทางนี้ ค่อนข้างชัดเจน เพราะหน้าไพ่ปัจจุบันบอกว่า สถานการณ์ปัจจุบัน การตัดสินใจใดๆ สิ่งใดๆที่กระทำลงไป ทำด้วยความรักทำเพราะนึกถึงคู่ ทำเพราะให้เกียรติและต้องการความชัดเจนและความถูกต้อง ทำเพื่อให้ได้เริ่มต้นความรักในครั้งนี้อย่างชัดเจน เป็นการเริ่มต้นสุขทุกข์ รวมทุกอย่าง เกิดขึ้นในความรักของคู่คุณ ไม่รู้ว่าจะมีงานแต่งงานมั่นหมายเปิดตัวแบบ Official เกิดขึ้นหรือไม่ สำหรับ ชาววันพฤหัสบดีก็ขอแสดงความยินดีด้วย ใครระดมเงินทุนเพื่อจะมาแต่งมาจัดงานอะไรก็ขอให้สำเร็จลุล่วงนะคะ ในช่วงนี้ คนคู่รักคู่ครองของคนวันพฤหัสบดีอาจจะหงุดหงิดใจร้อนนะคะ ถ้าเกิดในกรณีที่จะจัดงานหรือคืนดีอะไรกันเนี่ย ก็ขอให้กำลังใจเขาก็แล้วกัน มาดูอีก เลเวลหนึ่งดราม่า สำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องรักสามเศร้าเราสามคนแล้วคุณกำลังตามทวงคำสัญญา ให้ใครคนใดคนหนึ่งให้คนรักของคุณตัดสินใจเลือก เขากำลังเคลียร์ปัญหานะคะ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขามันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างตัดสินใจยาก ถามว่าเขาเลือกใคร การตัดสินใจของเขาชัดเจนเขาเลือก คุณนั่นแหละ เขาเลือกคนที่เขารักเพราะขึ้น The Devil เลยเอ่อขึ้น The Lover เลย การตัดสินใจเลือกของเขาเลือกคนที่จะมาเป็น คู่ครองของเขาถ้าเป็นกลุ่ม แอล จี บี ที ไม่ว่าจะ Q ไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะคะไพ่ แอล จี บี ที ขึ้นค่อนข้างชัด มันจะมีปัญหาเรื่องช่วงชิงชิงรักหักสวาทมีเรื่องรักสามเศร้ามีมือที่สามอะไรก็ตาม เขาตัดสินใจเลือกคุณขอให้คุณคงความน่ารักแบบนี้จงเชื่อมั่นอย่าหวาดระแวงจนทำให้ตัวเองเสียศูนย์ ไอ้ที่คุณเคยวิ่งวิ่งตามเขา ถามข่าวจากเขาต้องการการตัดสินใจจากเขา อยากได้ยินคำนั้นคุณจะได้ยินมัน ขอให้มีความมั่นคงในใจความ เมื่อ จัติกมากุมกับคุณน่ะเวลาคุณรู้อะไรคุณรู้ลึกรู้จริง คุณมีความชัดเจนและมีเหตุมีผลค่อนข้างจนอีกคนหนึ่งต้องต้องเกรงใจอะค่ะ แต่จะชี้ให้เห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือฝั่งคู่รักเนี่ยค่อนข้างเต็มไปด้วย ตอนนี้เหมือน มีหลายเรื่องเข้ามากระทบเขาอ่ะเขาต้องใช้ความคิดในการตัดสินใจค่อนข้างสูงบางทีอาจจะมีวืดวือเหวี่ยงอารมณ์ใส่ได้บ้าง ถ้าหากช่วงไหนที่เขาเป็นไฟขอให้คุณเป็นน้ำขอให้ใช้ความชาญฉลาดของคุณนะคะ แล้วทุกอย่างจะจบลงได้ด้วยดีงานนี้สำหรับคนวันพฤหัสบดีไม่ว่าคุณจะเป็นในทิศทางไหนจะมีงานมงคลสมรสจะมีการเปิดตัวแบบ Official ต้องการให้มีการตัดสินใจเลือกใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคุณคือคนที่จะถูกเลือกหากเป็นกลุ่ม ที่เป็นเรื่องรักสามเศร้าเราสามคนคุณก็คือคนที่จะถูกเลือก และคุณจะได้กลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งและมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีจากเดิมด้วย เพราะเหมือนต่างคนต่างได้บทเรียนแล้ว ก็ขอให้ มีข่าวดีเกิดขึ้นในเร็ววันนะคะ แล้วก็ อาบน้ำปะแป้งทาน้ำหอมให้ดีๆก็แล้วกัน เพราะเมื่อไหร่ที่มีไพ่ The Devil กับ The Lover มาเจอกันน่ะ งานนี้ ความรักมันจะลุกเป็นไฟ ขอให้โชคดีนะคะ ทำบุญอะไรดีไปเสริม ขึ้นห้าเหรียญเนี่ยไปทำทานเลยค่ะ ถวายสังฆทานหรือทำทานให้กับคนยากไร้ แล้วแต่คุณจะเลือกทำเลยนะ เอาตามสะดวก ขอให้โชคดีนะคะ มาดูคนโสดบ้าง คนโสดเดือนกรกฎาคม ขึ้นอัศวินถือเหรียญ The Justice มาซ้ำนะคะ บอกคนบอกคนโสดเลยนะ เออบอกคนมีคู่เลยนะคะ ถ้า Justice มาซ้ำเนี่ย ขอให้ใช้เหตุผลให้มาก คุณจะชนะความถูกต้องจะชนะเสมอ ถ้าไพ่ Justice มาย้ำสองใบแบบนี้ หนึ่งเหรียญ ห้าถ้วย แปดเหรียญ เอาละค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาคนโสดเนี่ยขึ้นอัศวินถือเหรียญใบแรกเลย เมื่อคนโสดเป็นแบบเนี้ย เจ้าชะตาเนี่ยค่อนข้างเขาเรียกว่า ยังไงก็ได้กับเรื่องความรักนะคะ มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ เพราะทุกอย่างคุณ plan ไว้แล้ว ถ้ามีคนคนนี้ต้องเป็นแบบนี้ นี่ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ คุณมีสเปคของคุณชัดเจน คุณล็อกสเปคไว้แล้ว มาตรฐานต่ำกว่านี้ไม่โอเค เพราะคุณค่อนข้างเนียบ คุณเป็นคนที่ไม่รักด้วยอารมณ์แต่เพียงอย่างเดียว คุณใช้สมองในการรักด้วย ใช้เหตุใช้ผล เพราะเมื่อ อัศวินถือเหรียญเกิดขึ้นเนี่ย จะนิ่งๆ จะมองทุกอย่างแล้วคำนวณวิเคราะห์ เมื่อเป็นความรักแล้วอ่ะ ถือว่าคนคนนี้มองความรัก ในทิศทางที่ใช้เหตุผลแบบผู้ใหญ่มากกว่า แล้วถ้ารักใครคนนี้รักจริง ออกจะแนว หวานเสน่ห์เป็นสักนิดนึง มีเสน่ห์ในตัวแหละว่างั้นเถอะ จะแบบจะนิ่งๆก็ไม่ถึงนิ่งขนาดนั้น ยิ้มปากก็คนก็วิ่งกรูประมาณนั้นนะคะ เพราะ character ก็คือยิ้มนุ่มๆแต่มีเสน่ห์ประมาณนี้ ในตำแหน่งความรักใหม่มีเข้ามาหรือไม่ มีเข้ามาค่ะ แล้วคนคนนี้มีความชัดเจน เป็นความรักที่ดี ข้อเสียไม่โรแมนติก ในขณะที่คนอัศวินถือเหรียญเนี่ยมีความโรแมนติกสูงกว่า ก็ไปเติมเต็มกันเอาเองก็แล้วกัน สายสัมพันธ์เป็นเช่นไร อุ้ยดีเชียว มีความ เขาเรียกว่า แบ่งรับแบ่งสู้คนหนึ่ง ใช้อารมณ์คนหนึ่งใช้เหตุผลคนหนึ่งงุ้งงิ้งคนหนึ่งอ่า เป็นเหตุเป็นผลให้อีกคนหนึ่ง ความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ ดีมากหวานแหวว แต่ระวังว่าอีกคนนึงอาจจะเป็นคนแนวเอาเขาเรียกเอาแต่ใจอ่ะแต่ในขณะอีกคนนึงก็พร้อมที่จะ ที่จะดูแล พร้อมที่จะ take care ความสัมพันธ์ต้องมีการปรับตัวกันบ้างมีขึ้นมีลงอันเกิดจากอะไรจะมีคนค่อนข้างเอาแต่ใจคนหนึ่งแหละในนี้ ใช้อารมณ์เยอะ ติดเยอะก็ไปปรับกันเอาเองนะ ถือว่าเป็นความรักที่ดีนะคะไพ่ชี้แนะแนะนำบอกว่านี่ก็คือความรักที่ดีของคุณ ขอให้ประคับประคองกันไปแบบนี้เป็นอย่างที่เป็นอีกตัวหนึ่งก็คือ อย่าคาดหวังกับคนอื่นมากมายจนเกินไปนะ เพราะไพ่ห้าถ้วยก็คือไพ่คนผิดหวัง ถ้าขึ้นมาในตำแหน่งของไพ่ชี้แนะแนะนำก็คือ อย่าคาดหวังกับคนอื่นตัวเราเอง ยังสร้างความผิดหวังให้ตัวเองไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งดังนั้นถ้าจะคาดหวังอะไรกับใครขอให้มันอยู่ภายใต้เหตุผลอย่าให้มันเกินไปจนเกินกว่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำให้กันได้ อีกตัวหนึ่ง คู่นี้อาจจะเป็นด้วยความรักระยะไกล ความห่างไกลการเจอกันที่ไม่สม่ำเสมอสื่อสารกันไม่สม่ำเสมออาจจะเป็นปัญหาให้คู่นี้ได้ในอนาคต ไพ่ชี้แนะจึงบอกว่านอกจากจะจริงใจต่อกันแล้วแสดงความชัดเจนเรื่องความจริงใจทนุถนอมมัน หมั่นเติม ความรู้สึกดีๆให้กัน อย่าละเลยอีกตัวหนึ่งก็คือไม่อยากคาดหวังถ้าหากอยู่ห่างไกลให้หมั่นสื่อสาร แค่นี้ความรักของคนวันพฤหัสบดีก็ไปได้ดีแล้วทำบุญอะไรดี ขึ้นห้าถ้วยอ่ะแล้วแต่คุณจะไปทำเลยเพราะไพ่มันไม่แรง สิ่งที่สำคัญคือ Wheel of Fortune มาเนี่ยกับ ราชินีพระจันทร์มาเนี่ยไป control เรื่องอารมณ์กันให้ดีๆ อย่าใช้อารมณ์กันให้มากเพราะรักแล้วมักจะแบบ ถ้ารักฉันพิสูจน์อันนั้นสิถ้ารักฉันพิสูจน์อันนี้สิ ไพ่เตือนแล้วนะอย่าคาดหวังกับคนนั้นกับคนไม่มากอย่าเอาความรักมาเป็นเกม รักคือรัก จะต้องให้ลุยไฟพิสูจน์รักหรือไง ลองไปพิจารณาดูนะอ่าก็ขอหวังว่าคุณจะได้แนวคิด แล้วก็ขอให้ความรักครั้งนี้ เป็นความรักที่มั่นคงนะคะ มาร่วมพูดคุยกันท้ายคลิปค่ะอย่าเพิ่งรีบกดออกก่อนอื่นฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะ ไอ ดี Line ไว้ใต้คลิปนี้แล้วการดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายค่ะแล้วกรุณาจองคิวล่วงหน้านะคะหมอจะได้จัดสรรเวลาได้อย่างถูกต้องติดต่อทาง ไลน์สะดวกที่สุดค่ะตอนนี้หมอนินมีการไลฟ์สดทางแฟนเพจ Facebook นะคะจะมีการแจ้งเตือนก่อนการไลฟ์สดเสมอทาง YouTube จะแจ้งเตือนที่หน้าชุมชนส่วนทางแฟนเพจ Facebook จะโพสต์แจ้ง ที่หน้าแฟนเพจนะคะยังไงท่านใดที่มีปัญหาใดๆที่อยากได้คำตอบเข้ามาร่วมพูดคุยฝากคำถามไว้ได้ค่ะ อย่าแบกรับอะไรไว้คนเดียว ระบายออกมาบ้าง พูดออกมาบ้าง เข้าใจทุกท่านนะคะว่าตอนนี้ทุกข์มันมีเรื่องเข้ามา ทั้งเศรษฐกิจการงานความรักโควิดเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันดูแย่ อย่าเพิ่งท้อถอย อย่าเพิ่งถอดใจ สู้ไปด้วยกัน อย่าตัดช่องน้อยแต่พอตัว ณที่ตรงนี้มีเพื่อน เรามีกัลยาณมิตรที่ดี ลองแชร์มา ลองพูดคุย ช่วยกันประคับประคองให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ สู้ไปด้วยกันนะคะ อย่าท้อ หมอเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ